ข้าวสีเหลืองผ่องอำไพ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของมหายศพาเที่ยวครับ โอ้ย ลมว่อยๆ สัญญาปลาขวัญพี่น้อง เสียงลม เสียงลม ลมพัดวอยๆ ลมพัดเขาดอพี่น้อง ลมพัดเขาดอกับบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนา เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าคือเก่าครับพี่น้อง ข้าวออกรวงปลิวไสว ข้าวเจ้าข้าวเหนียวล่ะครับพี่น้อง เอ๊ะมึงตึง ข้าวเจ้าข้าวเหนียว ทั่วทุ่งนาสารทิศ ทั่วทุ่งไร่ทุ่งนาข้าวเขียว แล้วก็กำลังจะถอก เหลืองอร่าม โอ้ย คักคักลมคักครับมื้อนี้ครับ ลมพัดวอยๆ ลมพัดข้าวดอ อ้าว มายามพี่ยามน้อง พี่น้องก็มาให้กำลังใจกันเนาะครับพี่น้อง มาให้กำลังใจกันครับ กับบรรยากาศ ท้องทุ่ง ท้องนา ลมพัด วอยๆ ได้บรรยากาศแล้วครับพี่น้อง ได้บรรยากาศ อ่ะ ไปเบิ่งไร่เบิ่งนานำกันครับ ไปเบิ่งไร่เบิ่งนานำกัน ปลูกผักปลูกหญ้าคือเก่าเวลาเดิมนะครับ ปลูกไว้แล้วก็ต้องมาเบิ่ง มาเบิ่งมาแยง ปลูกแล้วก็มาเบิ่งมาแยง เออ ข้าวเหนียวพอได้กิน ข้าวล่มคัก ข้าวล่มนี่ข้าวพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง สิได้อยู่ดอกจักสอบสองสอบสามสอบ ข้าวพอได้กิน โอ้ ฮังดอกมดแดง น้ำเต็มสา ที่ผ่านมาแต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มลดลง ลดลง เอาธรรมชาติสวยๆงามๆมาฝากแบบบ้านทุ่ง แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเหรอครับพี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้อง มิก เป็นตาตายแล้วต้นนี้ ต้นอีรุม เหลือจากต้นนี้โอ้ยเหลือแต่ต้นเดียว ก็อ้าวขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามา ให้กำลังใจกันครับ เข้ามาทักทายกันครับ เออนึกว่าแต่ น้ำจะบกสิเอาปลาขอน แต่ว่าน้ำยังเยอะครับ น้ำยังหลายอยู่เด้อครับพี่น้อง นี่ น้ำยังหลาย ผักอีตรู ผักนางตรู
ไอ้แบ็คนี้ ฮะ เออพี่นั่งอยู่
อ๋ออ๋อ แม่ไม่นอนกับแบ็คแล้วน่ะ
แบ็คมามา แบ็คมานี่ นี่มาหาพี่มา
ไม่ต้องไป
มา เอ้ยแม่มันรู้เรื่องมานี่
อ้าวหัวแม่
เฮ้ยแม่มันรู้เรื่อง แม่มันรู้เรื่องมานี่เฮ้ย มันรู้เรื่องว่ะ
แบ็คนั่งลง นอนลงแบ็คนอนลง นอนลง